สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเอ็ด ในข้อที่ ห้า นะครับ ผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าแผนงานที่นำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ พระคัมภีร์ใน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ได้กล่าวว่าแผนงานของคนขยันนำสู่ความอุดมแน่นอน แต่ทุกคนที่เร่งร้อนก็นำมาสู่ความขัดสนเท่านั้น ในฉบับแคทอลิกได้กล่าวว่าแผนงานของคนขยันนำความอุดมสมบูรณ์มาให้อย่างแน่นอน แต่ความรีบเร่งเกินไปจะนำความขัดสนมา จากพระคัมภีร์ทั้งสองฉบับนี้นะครับทำให้เราได้เห็นสองสิ่งที่สำคัญมาก อันที่หนึ่งก็คือแผนงานที่จะนำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์นั้นต้องเป็นแผนงานของคนขยัน อันที่สองเนี่ยเป็นแผนงานของคนที่รอบคอบ เรามาดูอันที่หนึ่งครับ แผนงานของขยันหมายความว่ายังไงครับ คำว่าขยันเนี่ยนะครับ คาโรสนะฮะ ซึ่งเป็นเหมือนกับภาพของการขุดคูรอบเมือง ขุดสนามเพาะเนี่ยนะครับ แน่นอนขุดสนามเพาะถ้าไม่ขยันขุดให้หมดเนี่ยนะครับ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ สนามเพาะหรือขุดคูรอบเมืองเนี่ยนะครับ มันก็จะมากันอะไรไม่ได้นะครับ อีกอันนึงก็คือเหมือนเหมืองทองคำครับ เหมืองทองคำนั้นคนพยายามขยันเพราะอะไรครับ แน่นอนคนทำเหมืองทองคำคงจะไม่ได้ทำเล่นๆแน่นอน เคยเห็นพวกอเมริกันที่อพยพไปทำเหมืองเนี่ยนะครับ โอ้ก็ทำกันอย่างจริงจังมากนะครับ บางคนอยู่เป็นปีๆนะครับ เพื่อจะได้ทองคำมาเพียงไม่เท่าไหร่นะครับ ทำจนกว่าจะได้นะครับ อันที่สามเป็นเหมือนกับภาพของเลื่อนนวดข้าวนะครับ เลื่อนนวดข้าวในเวลามันนวดเนี่ยนะครับ เขาจะไม่นวดกึ่งๆกลางๆนะครับ เขาต้องนวดจนเสร็จทั้งกองนั้นนะครับ ซึ่งพระคัมภีร์ได้พูดถึงแผนงานของคนขยัน หมายถึงคนทำอะไรก็ตามทำด้วยความตั้งใจจริงจังและทำจนเสร็จ เหมือนพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระองค์ทรงมีแผนการของพระองค์ในการไถ่บาปมนุษย์ พระองค์เป็นมีแผนการที่ตั้งใจทำอย่างจริงจังและทำจนสำเร็จ จนพระองค์ทรงตรัสว่าอย่างนี้นะครับ อาหารของเราคือการกระทำตามพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาและทำให้งานของพระองค์สำเร็จ ในยอห์นบทสี่ข้อสามสิบสี่ นั่นคือแผนงานของคนขยัน เอาละครับ แผนงานคนขยันคือตั้งใจทำจริงและทำจนเสร็จ และอันที่สองก็คือแผนงานที่รอบคอบ พระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงคำที่พระคัมภีร์เปรียบเทียบมาก็คือทุกคนที่เร่งร้อนก็มาถึงการขัดสน ในพระคัมภีร์ฉบับแคทอลิกบอกว่าคนที่รีบเร่งเกินไป ผมชอบคำนี้ครับ เขาแปลได้ดีนะฮะ รีบเร่งเกินไป หมายความว่าวิถีชีวิตที่คำว่ารีบเร่งเกินไปหมายถึงทำตามอารมณ์ ทำตามความรู้สึก คิดไม่รอบคอบ ไม่ไตร่ตรอง ไม่เข้าใจตัวตนของตัวเอง ไม่เข้าใจภาวะของทีมงานศักยภาพที่มีอยู่ ไม่เข้าใจถึงปัญหา ไม่ได้วิเคราะห์รอบด้าน ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะทำให้งานที่ตั้งใจทำนั้นไม่สำเร็จผล นะฮะเหมือนการหลายคนนะครับเริ่มต้นสร้างบ้านแต่สร้างไม่เสร็จบางคนนะครับสร้างตึกลงมาแล้วก็ตึกพังลงมานั่นเนื่องจากอะไรครับบางครั้งเราไปเร็วเกินไปพระเจ้าต้องการให้เราตั้งใจและทำอะไรก็ตามตอบสนองคิดอย่างชัดเจนนะครับคิดถึงสภาวะที่อยู่รอบข้างและควบคุมมันให้มากที่สุดไม่ใช่ตามอารมณ์แต่ตามความจริงโดยมีพระเจ้าเป็นที่ปรึกษาและทำมันอย่างรอบคอบคงจำภาพตอนที่เนหมีไปฟื้นฟูประเทศใช่ไหมครับเขาใช้เวลาคิดกี่เดือนครับตั้งแต่เดือนซิสเลฟถึงเดือนนิสานซิสเลฟในเดือนธันวาคมนิสานนั้นเดือนเอ่อเมษา เราสังเกตว่าสี่เดือนที่เขาคิดอยู่ ก่อนที่เขาจะเริ่มต้นเขาได้อธิษฐานอย่างหนักแล้วก็คิดใคร่ครวญและพระเจ้าก็นำพาเขาเมื่อไปถึงที่นั่นนะครับพระคัมภีร์บันทึกว่าหลังจากนั้นสามวัน เนหมีเริ่มต้นสำรวจ สำรวจทุกอย่างว่าจะทำยังไงแต่นั่นเองการคิดใคร่ครวญอย่างรอบคอบมันเป็นตัวชี้วัดความกำหนดของความสำเร็จมันเป็นตัวกำหนดเลยว่าคนเราจะสามารถสำเร็จได้ เพราะเราเองนั้นมีแผนการที่รอบคอบนะครับวันนี้แผนงานที่นำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์มีสองอย่างหนึ่งเป็นแผนงานคนขยันสองเป็นแผนงานของคนที่รอบคอบขอพระเจ้าอวยพรเราครับ